ข้าพเจ้าก็เคยฝึกวิชาธรรมกายมาตั้งแต่พ.ศ. 2500 ประมาณ 2516 สมัยเป็นนักศึกษาอยู่ไปฝึกที่บ้านธรรมประสิทธิ์วัดปากน้ำ เคยไปอธิษฐานจิตต่อหน้าโลงศพ หลวงพ่อวัดปากน้ำว่าจะบวชตลอดชีวิต เพราะมีความศรัทธาในรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรที่เคยสมัยก่อนเนี่ยเคยคลุกคลีกันอยู่ ตอนหลังย้ายมา เริ่มสร้างที่วัดธรรมกายนะยังไม่เป็นวัดธรรมกายเป็นศูนย์พุทธจักรปฏิบัติธรรมก็ไปเป็นลูกศิษย์ นะแล้วก็เคยฝึกทำทายาทรู้สึกจะรุ่น2หรือรุ่น3จำไม่ได้ละ แล้วก็ไปคลุกคลีช่วยงานวัดไปทำบุญเป็นประจำและไปปฏิบัติ นะก็พอรู้ นะความเป็นไปภายในอยู่ พอสมควร นะตอนนั้นก็ปฏิบัติพยายามปฏิบัติอย่างมากแต่ว่า ก็คง กำหนดอะไรก็ไม่ได้หรอกเพราะว่ากำหนดแล้วพอมันตั้งใจแรงไปก็คงจะ วาสนาน้อยนะครับปวดหัว นะก็อยู่มาหลายปีอ่ะ เสร็จเรียบร้อยตอนหลังมาบวชเข้ามาเจริญ สติปัฏฐานสี่ นะก็พอได้ผลทางสติปัฏฐานสี่ตอนพรรษา3เข้าพรรษา4เนี่ย พอได้ผลปุ๊บก็ลองใช้ดู นะก็คือกำหนด นะสัมปชัญญะ นะดูใจเต้นดูความเกิดดับของจิตน้อมไปที่ศูนย์กลางกายแล้วก็ดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะก็เข้าไปสู่ ส่วนกายของกายต่างๆจนกระทั่งถึง กายของพระพุทธเจ้าคือพระสมณโคดมเจ้า ซึ่งเป็นธรรมกายเหมือนกันธรรมกายที่ พาคนให้หลุดพ้นไปจากทุกข์ชี้แจง นะบอกนะว่าคือนี่คือทุกข์นี่คือเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์นี่คือความดับนี่คือข้อปฏิบัติให้ดับ นะก็ มันก็พระพุทธเราก็เลยเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยก็คือธรรมกายก็คือพรหมกายนั่นเอง นะดังที่มียืนยันอยู่ในพระไตรปิฎกว่า เราตถาคตคือธรรมกายก็แล ธรรมกายนั่นแลพรหมกายนั่นแลธรรมพูดนั่นแลพรหมพูดนั่นแล เป็นชื่อเราตถาคต นะซึ่งเคย ศึกษาอ่านจากหนังสือที่หลวงพ่อพุทธทาสท่านเขียนเอาไว้